สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ คุณยายก็พากันมายายข้าวมาตากข้าวจ้า เกี่ยวแล้วเมื่อวานห้าทุ่ม มื้อนี้ก็มาซอยกันตากข้าวจ้า นี่ล่ะจ้า
เราได้คักปีหน้าเฮาเอาไหมปีหน้าเฮาก็สิเอาคือกันล่ะ
ปีนี้มันมาซาเนาะ
แม่น แม่น
ผู้ใดก็ดีบ่ได้กินอยู่
แม่นแม่น
ก็กำลังออกยายออกตากจ้า
ผู้บ่าวมาใหม่เหรอน้อง
เอากับข้าวเหนียวข้าวปลูกกันยังว่าบ่รู้เรื่องอยู่ อันนี้เราเฮ็ดข้าวปลูกกันนั่นกับข้าวเหนียว
อันนั้นไม่ย้ายทางนี้อันนี้ อันอัน
อ่ะมันแห้งมันสิแดง
อันนั้นอันอันนี้งานสร้างนี่ น้องเอามาย้ายตัวพี่ก็ได้ว่าย้ายใส่พี่บัดนี้ตัวนั้นเดี๋ยวสิไปหาผ้ามาผูกให้มันสีบางๆเขาผูกเขา เดี๋ยวไอ้ไปก่อน อันนี้เขามันแก่จัด
อันนั้นก็เป็นส่วนที่ อั่น ตากเมื่อวานจ้ะ ตากเมื่อวาน
จะจะเฝ้าหลายเถอะเบิ่งก่อนอันจะเทศลำไรติ
พุ่นน่ะจ้า เบิ่งคุณยาย คุณยายพู้นน่ะ อ่ะคุณยายยิ้มหน่อยค่ะ เอา มันบ่ได้เห็นไกลปานนั้นดอก แค่วองก็ได้
มันเห็นหอดใส่ดง บ่เห็นใส่ใส่ ผู้ใดเป็นเพี้ยน
มันสิม่วนตอนเอาข้าวขึ้นเล้าหนูว่า มันสิไปม่วนตอนนั้นล่ะ อันนี้ก็ตากข้าวแล้วแล้วจ้ะ อันนี้ก็ตากแล้วแล้ว นะจ้ะ สิพาไปเบิ่งนะจ้ะ ตากแล้วแล้วบัดนี้ก็ ยามนั้นก็ท่าเวลากลับเวลาปิ้นข้าวจ้ะ แฮ่งเรา อั่น ปิ้นดู๋เตะดู๋เท่าใดมันก็แฮ่งแห้งไวจ้ะ เนี่ยจ้ะ
เออมาตากข้าวซอยกันนี่เด้อ จะไปนอนเด่นนอนตักตักกินหลาย มาตากข้าวซอยกันยาข้าวหลายๆครับ มันไม่เจ้าขึ้นนี่มาเคลื่อนนี่ล่ะ เจ้าขึ้นนี่มาเคลื่อนนี่ล่ะหลายเลยหาทุกเจ็ดอม
ปีหน้าเอาหลายกว่านี้ยาย
หนาเจ้าหลายๆก็นี้
พนักงานอีกผู้หนึ่งไปรับหลานติ โอ้ โอ้ ไปรับลูกเนาะ ฮักก็ยิงตะปูอันนั้นได้อยู่ดอกมั้ง ก็เฮ็ด เฮ็ดต่อเอา ต่อได้อยู่บ่เป็นหยังดอก นี่ล่ะจ้ะ ฮอดยาม ฮอดยาม อั่น ยายก็ปิ้นเอา ปิ้นข้าว อั่น ผู้อยู่ทางใต้ก็ปิ้นข้าวตากข้าวเดะจ้า ผู้อยู่ทางเทิงเพิ่นก็เฮ็ด อั่น อั่น ใส่ตาข่ายแหมจ้า ใส่ตาข่าย อั่น ดัก อั่น กัน อั่น หนูกัน อั่น นกเข้า เพราะว่านกกับหนูนี่แรงหลายจ้า เข้าไปกินข้าว เจาะถุงข้าว ซื้อซุปีซื้อบ่ชนะจ้า ไคแหน่แม่นได้ซุม อั่น ป้าเพิ่นมาช่วย ซุมยายเพิ่นมาช่วยจ้า มาช่วยกัน คันแม่นเฮ็ดผู้เดียวนี่แม่นเต็มที่จ้า จักสิแล่นหลบหน้าหลบหลัง จักสิงัว อั่น งัว จักสิลูก เนี่ยล่ะจ้า อั่น หมู่ตากก่อนก็มื้ออื่นก็สิได้เอาขึ้นเล้า ตากมื้อนี้ก็สิอีกจักสองแดดจ้า
รู้ไปยังไงมานอนเขา ไปไหม เขา
<laughs> หมาก็ อั่น ถูกร้ายจ้า ไปนอนอยู่เทิงข้าว แม่จ้า ก็เฮ็ดเป็นคูเป็นคูไว้ ยามตากยามปิ้นก็ง่าย
ตัดละมันเอาบ่มันเอาได้บ่เพราะว่าแม่บ้านนะเดี๋ยวมันก็ได้ต้อนะได้แล้วมา
นี่ล่ะจ้าก็เฮ็ดช่วยกัน สามสี่คนจ้า
บาง
มีหยังก็พอได้ช่วยพอได้อาศัยกันจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้องบ้านเรามีหยังก็ช่วยกัน คลิปนี้ก็พามาเบิ่งตากข้าวปิ้นข้าวจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า มื้ออื่นก็สิพามาเบิ่งเอาข้าวขึ้นเล้าจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แม่น้องเจ้าแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า